สวัสดีครับทุกคน วันนี้อุ๊ชิตับ กักตัวเนาะมาจากกรุงเทพก็ลาจากออกจากงานประจำ มาอยู่บ้านเกิดมาสร้างอาชีพด้วยตัวเองที่บ้านเกิดพี่น้อง ก็ กักตัวอยู่ในช่วงกักตัวสิบสี่วันก็มาอยู่กระท่อม อ่ากระท่อมกลางสวนของผมเองครับอยู่ที่บ้านน้องยาวอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ทีนี้ผมมองในรอบๆกระท่อมเนี่ยผมมี ต้นกล้วยเห็นต้นกล้วยที่สมัยคุณแม่ปลูกไว้อะประมาณสี่ห้าต้นแล้วมันมีหน่อ มีหน่อก็เลยจะมาขยายพันธุ์ ซึ่งดูกล้องหน้าครับพี่น้อง ซึ่งตอนนี้ผมมองว่าเนี่ยด้านข้างกระท่อมของเราเนี่ยมันมีพื้นที่ว่างๆเนี่ยแต่ผมก็เออเรามาทำประโยชน์ดีกว่าไหมเดี๋ยวจะขยาย อ่าขยายหน่อกล้วยนี่ครับขุด ปลูกแนวนี้ เนี่ยปลูกแนวนี้ให้รอบกระท่อมเลยนี่ครับ อันนี้ก็ หน่อกล้วยครับมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ห้า ห้าหกต้นนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวก็จะทำกัน ขุดนี่ครับขุดแถวนี้แหละ แล้วก็จะปลูก เพื่อขยายพันธุ์เดี๋ยว พอวันไหนมีหน่อใหม่เดี๋ยวก็จะพัฒนาตรงนี้ทั้งหมดเลยตรงนี้ ปลูกเป็นกล้วยสองแถวใหญ่ๆ เพื่อไว้ตัดขาย อ่าแล้วก็บางส่วนก็เอาไว้อุปโภคบริโภค นี่ครับพี่น้องเมื่อคืนก็นอนโอ้ฝนตกหลับสบายเลยกระท่อม <laughs> นี่ โอเคพี่น้องเดี๋ยวมาดูกัน เริ่มแล้วครับตอนนี้ เอาหลุมไหนก่อนหาเนี่ยใกล้ๆเนี่ยก่อน ก็จะขุดประมาณนี้ครับ ที่จริงก็ถ้าได้ กว้างห้าสิบ ยาวห้าสิบลึกห้าสิบก็ดี นี่ผมขุดแค่นี้พอ นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่สี่สิบ สี่สิบ ความลึก นี่ เดี๋ยว นี่ก็จะมา ขุดเอาหน่อกล้วย ขั้นตอนต่อไป นี่ครับ หนึ่งต้น ต้นใหญ่ต้นนี้ นี่ครับกลบพอประมาณพอพี่น้อง กล้วยน้ำว้านี่ปลูกง่าย ทนต่อโรคถ้าเป็น กล้วยน้ำว้าพันธุ์พื้นบ้านเรานี่ทนต่อโรคมาก เอ๊ะหนึ่งต้น ต้นนี้ใหญ่หน่อยก็ต้อง ขุดให้ลึกหน่อยพี่น้อง ใหญ่หน่อยขุด ให้ลึกหน่อย นี่ครับ เสร็จแล้วสองต้น เดี๋ยวไว้ร่มๆก่อนพี่น้องแล้วก็ ขุดขยาย อีกสามต้น อันนี้ก็โหร้อนมาก ดูแดดครับเปรี้ยงๆเลย นี่ครับ ก็ ขยายพันธุ์ไว้ก่อนเดี๋ยวตรงนี้ผมจะ เริ่มทยอย ขยายพันธุ์เรื่อยๆพี่น้อง จนเต็มพื้นที่นี้เลย ส่วนอนาคต ในป่าเนี้ย จะคุยกับพี่สาวว่า ต่อไปจะไม่ปลูกมันสำปะหลังแล้ว นี่ครับ ละแวกแถวนี้จะไม่ปลูกมันสำปะหลังแล้ว แต่จะหาปลูกอย่างอื่นแทน แต่ยังไม่รู้ว่าปลูกอะไรเดี๋ยวลองปรึกษากับพี่สาวก่อน อาจจะเป็นไม้ยืนต้น พวกไม้ยืนต้น พวกต้น อาจจะเป็นต้นทุเรียนก็ได้ครับเดี๋ยวจะลองดู หรือไม่ก็อาจจะเป็นพวกยางนา ต้นสัก พวกไม้ ไม้เศรษฐกิจเนี่ยครับลองดูก่อนครับพี่น้อง โอ้พี่น้องเหนื่อยมาก เออ นี่ครับ ลาออกจากออฟฟิศงานออฟฟิศ มาจับจอบจับเสียมมันดีพี่น้อง <laughs> ชอบชอบมันดีท้าทายดีสนุกดี เออ นี่ครับ งานหนักนั้นงานเบาเราอย่าไปท้อเราสู้ สู้ต่อไปสู้ทำไปวันละนิดวันละนิดเราไม่จำเป็นต้องทำ ตลอดทั้งวัน ทำเหนื่อยเราก็พักหายเหนื่อยเราก็ลุยต่อทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆสร้างเอาไว้ พอวันใดวันหนึ่งเราสร้างอยู่ตัวปุ๊บ มันก็จะมีมูลค่าให้เราเอง เดี๋ยวก็จะมีคนมาซื้อซื้อใบซื้อหน่อซื้อโอ๊ยโอ๊ย นี่ครับ เดี๋ยวก็จะมีคนมาซื้อใบ ซื้อหน่อซื้อผล นี่ครับ มันมีประโยชน์หมดเลยพี่น้องขึ้นขึ้นอยู่ว่าเรา จะขยันลงมือทำหรือเปล่านี่ครับ การที่เราจะมาใช้ชีวิตเอง โดยตัวลำพังโดยไม่มีเงินเดือน โดยไม่มีบริษัทไว้ บริษัทไว้ เอ่อ คอย support เงินเดือนเราอันนี้เราต้อง ต้องสร้างเองหาเองเนี่ยครับพี่น้องมัน สำหรับผมมันเป็นอะไรที่ท้าทายมากผมผมชอบความท้าทายครับ ซึ่งอะไรที่เราหาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเราเองเนี่ยมันมีคุณค่ามันมีค่ามาก อ่าสังเกตว่าเงินที่เราหามาเองอ่ะสิบบาทยี่สิบบาทนี้เราแทบไม่อยากใช้ ไม่มันต่างกันกับเงิน เงินเดือนที่เราได้จาก บริษัทที่เราทำงาน ออกมาสี่ห้าหมื่นไม่มีเหลือครับแต่ละเดือนหายไปไหนหมดไม่รู้ใช้จ่ายโอ้โหมัน คือเงินเรา มันมันก็ไม่ได้ใช่ว่าหาง่ายแต่วิธีการหาที่มันแตกต่างกันมันก็ทำให้เราใช้จ่ายเงินสุรุ่ยสุร่ายคือมัน มันไม่เห็นคุณค่าของเงินนั่นเอง มันไม่เหมือนเราทำเองลงมือเองนี่ลุยเอง ได้สิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทนี่มันแสนที่จะมีค่ามากและวิธีการจับจ่ายใช้สอยของเราก็จะประหยัดมากขึ้นมันจะรอบคอบมากขึ้น อ่า ก็ฝากทุกคน กดติดตามให้กำลังใจกับอุ๊ชิตับ Channel ด้วยครับอุ๊ชิตับ Channel ก็จะถ่ายทอดเรื่องราวของอุ๊ชิตับไว้ในบน YouTube ช่องของผมช่องนี้ ก็ อยากให้เพื่อนๆหลายคนทุกๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปฝากมาเป็น เอฟ ซี อุ๊ชิตับแล้วก็ให้กำลังใจอุ๊ชิตับ มาดูซิว่าชีวิตนี้อุ๊ชิตับจะสร้างตัวตนตัวเองในรูปแบบไหนจะล้มหรือจะเหลวก็ฝากมาติดตามเป็นกำลังใจให้อุ๊ชิตับวันนี้ขอลาไปก่อนครับเดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวผมจะหาคลิปถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันเรื่อยๆวันนี้ขอลาไปก่อนครับขอพักก่อนนะเหนื่อยมากสวัสดีครับ